วัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะยีจะพาทุกคนมาสุขภาพดีไปด้วยกันนะคะ ด้วยการมาทำไอศครีมโปรตีนไอศครีมโปรตีนของยีวันนี้นะคะ ในวันนี้นะยีจะทำเป็นไอศครีมโปรตีนนะคะรสชานมไต้หวันสอดไส้ช็อกโกแลตและช็อกโกแลตของเรานะคะ ก็เป็น base นะคะ เป็นโปรตีน plant-based รสช็อกโกแลตเหมือนกัน ซึ่งยีเอาไปทำน้ำแข็งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เราจะเอาแข็งนะคะที่ทำจาก plant-based เหมือนกันนะ เป็น plant-based รสช็อกโกแลตนะคะ ใครอยากรู้วิธีทำเดี๋ยวเอามาทำให้ดู แต่วันนี้นะคะ ขอทำเสร็จเป็นสำเร็จรูปแล้วเอามาทำให้เพื่อนๆดูก่อน เอาไปใส่แป้นพิมพ์กันเลย โดยที่แป้นพิมพ์ของยีในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นรูปเหมือนแมกนัมรสช็อกโกแลต มาเริ่มเรียบเรียงกันเลยดีกว่า มา เรามาเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวยีจะขออนุญาตใส่นะคะ น้ำแข็งรสช็อกโกแลตลงไปก่อน น้ำแข็งนะคะ ลงไปในแป้นพิมพ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาทำการตีโปรตีนรสชานมไต้หวันกันเลย โดยวันนี้ชานมไต้หวันของเราเราจะใช้เป็นแบรนด์ XS นะคะ เป็นชานมไข่มุกนะคะ ชานมไข่มุกไต้หวัน ใส่น้ำ 160 ml ลงไปในแก้วของเราเลย น้ำ 160 ml และเดี๋ยวเราจะใส่ชานมไต้หวันของเราลงไป 4 ช้อน 1 2 3 4 โอเค ใส่ลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปทำการตีให้เขาเข้ากันกันเลย เดี๋ยวเราไปเทลงแป้นพิมพ์กัน เราอะไรอ่ะ เริ่มตีเลย ยีตีจนเขาเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเอาไปเทลงแป้นพิมพ์กันเลย และทุกอย่างเกิดข้อผิดพลาดได้เสมอ มันไม่เต็มก็เลยต้องมาใส่น้ำแข็งรสช็อกโกแลตลงไปเพิ่มนะคะ ให้มันเต็มแท่ง เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนไอศครีมโปรตีนของยีนะคะ 1 แท่งนะคะ โดยเฉลี่ยเนี่ยจะให้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50 กรัมไม่เกินนี้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ให้พลังงานเพียง 50 กิโลแคลอรี่เท่านั้นไม่เกินนี้อย่างแน่นอนนะ และที่สำคัญไม่มีน้ำตาลทานแทนของหวานได้ ไอศครีมโปรตีนของยีนะคะ ให้โปรตีนไปแบบจุกๆแน่นอนว่าแท่งหนึ่งเนี่ยประมาณ 20 กรัมอย่างแน่นอนนะคะ ใครอยากของหวานนะคะ แล้วก็หิวจุกจิกระหว่างวันแต่ไม่อยากอด นะยีแนะนำเลยลองไปทำไอศครีมโปรตีนกันดูเราสามารถคำนวณแคลอรี่ เราสามารถคำนวณโปรตีนและเอาออกมา mix and match ได้จ้า อันนี้เพิ่งทำครั้งแรกก็อาจจะมีข้อผิดพลาดประมาณนี้นะรสนี้เป็นรสชานมไต้หวันบวกกับช็อกโกแลต เดี๋ยวเราไปกินกันในระหว่างวันและเดี๋ยวมาเอา react มาฝากนะจ๊ะ ไปแล้วนะจ๊ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับไอเดียพิสดารของยีด้วยนะ แต่อร่อยแน่นอนเพราะว่าโปรตีนทุกอันที่คัดมาคือตอนเช็คกินมันอร่อยเวอร์มาก ไปกันเจอกันอีกทีคลิปหน้า บ๊ายบาย